สี่ลบสี่ คูณ สี่ลบสี่คูณศูนย์
สี่ลบสี่ครับสี่ลบสี่
บวกศูนย์ครับ
บวกสี่ครับ แล้วก็
ได้ผลลัพธ์
ต่อไป
สี่สี่อะไรนะ
สี่บวกสี่ครับ บวกสี่
วันนี้นะครับกิจกรรมแรกที่ใช้สอนพี่มสามก็จะเป็น กิจกรรมฝึกการคิดสั้นๆ ก็คือเป้าหมายเพื่ออยากเตรียมความพร้อมของพี่มสามก่อนก่อนก่อนที่จะเรียนรู้คณิตศาสตร์ในวันนี้นะครับ ผมก็กำหนดเลขสี่ให้สี่จำนวน เลขสี่ สี่ตัวนะครับ ก็ให้พี่ๆมสามดำเนินการโดยใช้เครื่องหมายบวกลบคูณหาร มา มาสร้างเพื่อให้ได้คำตอบให้ได้ผลลัพธ์นะครับศูนย์ถึงสิบ เด็กๆก็ให้ความสนใจนะ ทีนี้พอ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 มาก้อนข้างหลังจะยากขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เด็กๆก็จะเริ่ม เชื่อมเชื่อมความรู้เดิมหลายๆอย่างนะครับ แต่อันนี้เด็กๆค่อนข้างมีความสนใจนะครับ แล้วก็สนุกด้วย ได้ฝึกการคิดทุกคน กิจกรรมที่ต่อจากเลขสี่ สี่ตัวนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มด้วยวงกลมก่อน เพราะว่าพี่พี่พี่มสามเคยเรียนผ่านมาแล้วเรื่องนี้ ผมอยากทบทวนกิจกรรมเดิมก็คือเริ่มจากวงกลม ถามเด็กว่า วิธีหาความยาวรอบรูปหายังไง หาพื้นที่หาอย่างไร แล้วก็สุดท้ายค่าพายที่เราเคยพิสูจน์กันโดยการตัดกระดาษเนี่ย ค่าพายสุดท้ายแล้วมันก็คือความยาวรอบ รูปหารด้วยเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็จะได้ค่าประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จากนั้นผมก็อธิบายเพิ่มเติมโดยการนำรูปวงกลมเล็กๆมาสองลูกมาต่อกันให้กลายเป็นทรงกระบอกนะครับ เพื่อจะโยงเข้าสู่เรื่องทรงกระบอก ผมใช้ ม้วนวงกลมมาสองม้วนมาต่อกัน ก็ถามนักเรียนว่าถ้าวงกลมสองวงทับซ้อนกันมันก็จะมีค่าหนึ่งที่เกิดขึ้นคือความสูง ความสูงนี้ก็ เรื่องเรื่องราวของทรงกระบอกใช่ไหมจากนั้นเด็กๆก็ จะเริ่มเข้าสู่เรื่องราวเดิมก็คือ ใช้พื้นที่หน้าตัดวงกลมเนี่ยมาคูณกับความสูงก็ได้ปริมาตรของทรงกระบอก ที่ที่โยงเข้ามา ฝั่งนี้ความกว้างหรือความยาวครับพี่เติ้ล
กว้าง
กว้างยาวกี่เซนนะครับ โอเคความกว้างนะครับ ความกว้างยี่สิบเอ็ดเซน สามสิบถึงไหมครับถึงสามสิบถ้าไม่ถึง ความกว้าง หลังจากที่พี่ๆม สาม ทบทวนเรื่อง พื้นที่วงกลม การหาปริมาตรของทรงกระบอกแล้วก็จากนั้นผมผมติดกระดาษ เอ สี่ ไว้หนึ่งแผ่นหน้ากระดานแล้วก็ เชิญพี่กันออกมา ช่วยวัดขนาดให้เพื่อนๆดู ผมจะมีกระดาษอีกสองแผ่นกระดาษสีฟ้าผมทำผมทำโดยการให้ความ ให้ความกว้างเป็นความยาวรอบวงของปากกรวยรูปแรกเป็นรูปกอไก่ผมจะติดไว้เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งสีครีมสีครีมผมจะให้ความ ความยาวนะ เป็น ปากวงกลมของกรวยรูปที่สองจากนั้นถามเด็กๆว่า นักเรียนคิดว่ารูปกอไก่กับรูปขอไข่เนี่ยปริมาตรรูปใดจะมี จะมีขนาดมากกว่ากันทั้งสองรูปเนี่ยเมื่อเราเติมน้ำเข้าไป เด็กๆทุกคนก็จะได้กระดาษคนละคู่โดยการสร้างรูปร่างของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ ช่วยกันคิดนะครับช่วยกันคิดว่ารูปใดที่จะ เมื่อเติมน้ำลงไปแล้วหรือเราหาปริมาตรผลลัพธ์ที่ได้อะไรจะเยอะกว่ากัน จากนั้นเขาก็ต้องมาหาทีละสเต็ปว่าถ้าเราจะหาปริมาตรของรูปกอรูปขอเขาต้องรู้ค่าอะไรบ้าง ค่าแรกพี่กั๊กก็จะได้ค่าพี่กั๊กยกมือก่อนเพื่อนแล้วก็บอกผมว่าค่า อาร์ หนึ่ง เนี่ยได้ประมาณ สามจุดสาม ส่วนค่า อาร์ สอง เพื่อนๆก็บอกว่า สี่จุดเจ็ด ใช่ไหมครับที่อยู่หน้ากระดานจากนั้นพอเด็กได้ทีละสเต็ปไล่เรียงมาแล้วผมก็ ใช้คำถามกระตุ้นว่าเราน่าจะรู้ค่าอะไรต่อไปรู้อะไรค่าต่อไปเด็กๆก็บอกว่าเมื่อเรารู้ค่า R แล้วจากนั้นเราสามารถหาพื้นที่ปากทรงกระบอกได้แต่ละอย่างคุณครูก็ช่วยจัดระบบข้อมูลให้ทีละ step step สุดท้ายเขาก็จะมองเห็นว่ารูปกอไก่กับรูปขอไข่ ไม่ว่าจะ ทำเป็นรูปร่างใดๆเมื่อความกว้างกับความยาวต่างกันในกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ความกว้างของ ความกว้างของทรงกระบอกที่อ้วนๆกว่านี้จะมีปริมาตรเยอะกว่า
เรื่องกระดาษก็ ก็ตอนแรกก็ กระดาษสี่เหลี่ยมเราก็วัดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แต่ว่าพอ เอามาพับแนว ตอนแรกก็คิดว่ามัน ถ้าใส่ทรายใส่ น้ำก็น่าจะเท่ากันแต่ว่า ถ้าพอหาปริมาตรก็ได้ คำตอบไม่เหมือนกันแต่ว่า รูปขอไข่ได้เยอะกว่าค่ะ